เนี่ยค่ะ เทลงไปโลด ก่อไฟกันค่ะ ติดบ่พี่น้อง ดังถ่าน ถ่านหลาย เอามาแต่บ้าน มาเฮ็ดหน้าบ้านค่ะ มันจั่งบ่ร้อน วิชาลูกเสือเนาะ บ่ติดได้จั่งใด ติดค่ะ เนี่ย น้องกลอยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เน่าดีดีอืม เอ้า แตกบ่บัดนี้ ซิมน้ำบักพร้าวแก่ หวานบ่น้อ พอได้อยู่ค่ะ หวาน หวานหน่อยหนึ่งอยู่ ไปขูดกันค่ะ ไป มาค่ะ ขูดมะพร้าวกันนะคะ ต้องขูดแบบเซ็กซี่ค่ะ แบบแม่เบี้ยหั่นนะ จั่งใดล่ะ เซ็กซี่ยัง เซ็กซี่เนาะ สิได้กินบ่ล่ะมื้อนี้ บ่เป็นตาแล้วเนาะ อ่ะ โอเค เมื่อยละ พักก่อน เนี่ยค่ะ เทลงไปโลด อ่ะ อันนี้ใบเตยด้วยค่ะ ใส่ใบเตยพร้อมให้มันหอม มา หลาย คู่บักพร้าวลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ หวานไม่มากค่ะ ตัดขา มาชิมมึง อ่า <laughs> เมา ก็ ใช้ได้อยู่ค่ะ พอกินเล่นอยู่ โอเค หวานหวานมันมัน หนึบหนึบ